เนี่ย
แหมมึงเอ้ยเนาะจะได้กินบ่นอตำบักหุ่งมื้อนี้
เมื่อคืน
คลิปมันละครเนี่ยเหมือนเนี่ย
ตำแรก
ปัดเดี๋ยวว่ากูครับว่ากูเนี่ย
อีปอบมันคงเป็นเครื่องปั่นไฟดิ
ก็คือฝังกูล้มธรณีนี่ ไอ้กระได
กระเทียมมีบ่ครับพ่อ เย้ย
คำว่าเฒ่าได้เด้อ
เจ้าของร้านเนื้อกระเทียมมีบ่ครับ กระเทียม
ผู้ใหญ่บอกกระเทียม
ใส่ใจขายของไงเด้อ
ถ้าจะบอกกระเทียมบอกอยู่ตามกระเทยลงโคกนะจ๊ะ
ใส่ใจขายของบอกไปเอากระเทียมมา
เออ ถ้าจะบอกกระเทียมตามกระเทยลงโคก
เป็นยังไง ตั้งแต่มาขึ้นนี่แล้ว
แม่ผู้ซอยขอกระเทียมนะครับ
ตั้งแต่มาขึ้นนี่แล้วมันเป็นยังไง ฮะมันเป็นยังไงบอกมารู้นะมาเชียร์ข่อยดู
นั่นล่ะผู้ถามกูว่ากูเป็นคอนวอยคือนักดนตรีนั่นน่ะ คุณก็บ่มีสง่าราศีปานนั้นตินางกับเอกวิทยาศักดิ์กูแม่นราหูอมจันทร์
หมูงามกว่าหมู
มึงเนี่ย ขนาดหน้าบ่ลากยังบ่ปิดตะเบิ่งเอาสุดๆคือเบิ่งว่าทะล่างออกเนาะ คนตาก็บ่ถอดเอาอย่าตาบ่งาม
อีผักปอดมึงเอ้ย
อูปาดอันนี้ตำบักฮงหรือตำแก้ว
ไอ้เดี๋ยวยับ มันเหลี่ยครับโพด ทากระเทียมซะก่อน
บอกแล้วตำบักฮงหรือแล้วตำแก้วไหนเบิ้งพริกดู
กระเทียมกระเทียมกระเทียม
เอาแม่ผู้ซอยกระเทียมไหมครับ
แม่ผู้ซอยกระเทียม
โอ้ยบอกกระเทียมจากก้อนเข่ามากเนาะ ปีหน้าคุณต้องได้มาอีกแล้วบ้าน เดี๋ยวกูมาจำเจ้าภาพไปก่อน
เราจะไปผสมกันเตี๋ย
เดี๋ยวโทรหาแม่ยายหนูเอาเงินมาจำเจ้าภาพไว้
ฮะ เดี๋ยว เขาต้องมาจำเฮาดิ
บอกว่ากูอยากมาจำ
เย่เย่เย่กระเทียมกระเทียม
เย่ที่แตกยังแม่
โอ้แม่สวัสดีค่ะ กระเทียมจ้าแม่ตา
แต่ว่าสังเกตว่าเวลาแกเล่นมันจะเป็นยังไง
หอมแดงเขาตำแก้วเบิดไป
เอาบ่ใส่กันได้ บาสสิว่ามันแก้วบัก
แล้วตำแก้วแล้วไปตำบกฮงมันผิด
มันบ่ครบ
ขาดยังกูถามก่อนบัด
พูด
ขาดน้ำตาล
ตัว
เมื่อน้ำตาลกับน้ำอ้อย
พี่เอกแม่เพื่อนน่ะแม่เพื่อนพระพุทธรูปอยู่หน้าโรงแรมมาอีกห้านี่
น้ำตาลบ่ใส่เลยบ่
อีปอบนี่
ไผ
ปางปั้นหยดใส่ไรป่ะพี่ มันได้ใส่ดิใส่ไรวะ
ปากไป
นี่หาควันความ
ปาดแต่ขนาดใส่ หน่อยเดียวเบิ้งหัวแล้วเนี่ยไปร้ายปานนี้แล้วนะ
เอามีดไปเอามีดมาไปเอามีดมาไปเอามีดมา
แค่ยังอ่ะ
ไปเอามีดมามึงทำหาพองบ่ มีดอะไรกับบังนาว
กูละผู้หนึงต้องกินละมื้อนี้
ทำไม
แซ่บไปแล้วกันละกูบอกว่านี่ฮะควันออมมึง
ที่เล่นของแน่นอนเนี่ย
พูดถึงว่าตลอดเวลาเลย
ครับผม
แม้กระทั่งความพูดความอะไรแพ้เขาหมดทุกอย่าง
วาสนาของไง
มีด ไอ้เอามีดมาดู
ถ้าเจอว่าบริงามเนี่ยเนาะ
งาม
งามว่าบริงาม
เอกเธอจะบอกด้วยเปรียบหน้าเธอกับหน้านั่นน่ะหน้าเธองามกว่านั่งอีก
บอกกูว่าหรอกตัว กูไม่อยากเขาตาหน้าปันได อีรถจักรยานเหยียบหนามึงเอ้าหนูก็ขี่รถมาผม
รถจักรยาน เดี๋ยว วางลงวางลงกูต้องโฟกัสอันไหนตะก้อนดีซัว
ลูกสาว
น้องไปเอารถจักรยานใครมา
ไม่รู้ค่ะมันกระจกมาน้ำหาแล้วบอก
เอา ไม่รู้ค่ะพนาสู เอารวดพอมึงว่าอยู่ดอกมึงนี่กูใจคารถ300,000มันเป็นไหนแต่มันเป็นไหน
ว่าตำบักหุ่งสิกิน
ไปไหนก็ไป
เอา ไล่ลูกเหรอ
ครับดีๆเด้อ
มาซาลีย่อเอื้อสั้นล่ะ ใช่ย่อ
มาซาลี
ยังครับแม่
อันนี้ตรงไหน
แม่ครับแม่ข้างบนครับ
อ่ะข้างบนข้างบนค่ะ
ไอ้ของกินมาแล้วไอ้แม่ของกินมาแล้ว
อันขอทับพี่นะจ๊ะแม่จ๋า แม่จ๋า แม่ ทับพี่ดีโอ
นะที่บีบางหน้าใส่
ยุนยุด ฉันจะปรุงเองจะมาบูดมันน้ำฉัน
อาจารย์ก็กิน
ที่ไม่ได้กูจะสั่นลงทงของกู